อาจารย์มั่นทันฉลาดแหลมคมมากรู้ความสําคัญของธุดงทั้งสิบสามข้อว่าเป็นเครื่องมือปิดช่องทางออกแห่งกิเลของพระธุดงได้ดีมากเพราะถ,าถ้าไม่มีธุดงเหล่านี้ช่วยปิดช่องไว้บ้างกิเลของพระธุดงที่สักแต่ชื่อก็รู้สึกจะเพ่นพ่านออกากและอาจจะทําความรําคาญแก่ระสาะของผู้อื่นพอดูแต่พระธุดงที่มีทําเหล่านี้ช่วยบ้างก็พอทําให้เบาใจแก่ตัวเอง และผู้อื่นจะทนดูได้ไม่สแสลงตาสแสลงใจจนเกินไปทุดงแต่ละข้อรู้สึกเป็นธรรมกระซิบใจได้ดีไม่เผลอตัวไปมากและไม่เผลอตัวพอจิตคิดไปในทางผิดซึ่งเป็นข้าศึกกับทุดงข้อใดใจกลับรู้สึกได้ในทุดงในทุดงข้อนั้นทันทีแล้วทําความระวังและแก้ไขตนต่อไปทุดงเป็นธรรมละเอียดละออมากและมีความหมาอย่างเต็มตัวทุกข้อไป ทั้งสามารถแก้กิเลสในหัวใจของสัตว์ได้โดยสิ้นเชิงด้วยทุดงข้อนั้นๆอย่างไม่มีปัญหาขอแต่ผู้ปฏิบัติคิดให้ถึงความจริงของทุดงข้อนั้นๆแล้วนำมาปฏิบัติต่อตอนเองด้วยดีเท่านั้นจะเห็นว่ากิเลสทุกป,ประเภทอยู่ในขายของทุดงเหล่านั้นจะเป็นธรรมปราพรามให้สิ้นซากไปทั้งสิน้นไม่มีกิเลสตัวใดจะเหนืออำนาจทุดงไปได้เท่าที่กิเลสไม่ค่อยกลัวเรานัก ก็เพราะเราโกรธทุดงจะทําความลําบากให้แก่ตนที่ปฏิบัติตามส่วนกินเลสจะทําความลําบากแก่เราเพียงไรเมื่อไม่มีทุดงทำเป็นเครื่องปราบตามนั้นรู้สึกจะเป็นช่องโหวของตนจึงเป็นช่องทางให้เผลอตัวไปตำหนิทุดงว่าปฏิบัติยากเสียบ้างหรือบางหัวใจอาจคิดไปว่าทุดงลาสมัยเสียบ้างก็ไม่อาจทราบได้ในขณะที่ความคิดกลับเป็นข้าสึกแก่ตน กิเลจจึงได้รับความนิยมนับถืออยู่อย่างลึกลับโดยผู้ชมเชยก็ไม่อาจทราบได้แต่ผลของมันที่เกิดจากการส่งเสริมชมเชยผลิตออกมาให้โลกได้รับสวยนั้นเป็นสิ่งเปิดเผยอยู่ตลอดเวลาแท่พูดได้ว่าเป็นอาการิโกการปฏิบัติตามธุดงไม่ว่าขอ้อใดย่อมเป็นความสง่างามน่าดูทั้งเป็นผู้เลี้ยงง่ายกินง่ายนอนง่ายเครื่องใช้สอยของผู้มีทุดงอยู่ในใจบ้าน ย่อมถือเป็นความสบายไปตลอดสายเป็นผู้เบากายเบาใจไม่พรุงพรางทั้งทางอารมณ์และเครื่องเป็นอยู่ต่างๆทุดงเหล่านี้แม้คารวะจะเลือกนําไปใช้ในบางข้อเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนก็ยอมได้เช่นเดียวกับพระเพราะกิเลสข,ของคารวะกับกิเลสข,ของพระมันเป็นประเภทเดียวกันทุดงเป็นทางแก้กิเลสจึงควรน,นําไปปฏิบัติเพื่อแก้กิเลสได้เช่นเดียวกันตามฐานะและเพศของตนจำหน่วย ตุดงเป็นคุณธรรมที่สูงอย่างลึกลับยากที่เราจะทราบได้ตามความจริงของธุดงแต่ละข้อผู้เขียนเองก็ตะเกียกตะกายเขียนไปแบบาปาปาทำนิสัยอย่างนั้นแหละไม่เลยมีความรู้ความเข้าใจในทุธุดงเท่าที่ควรอะไรเลยแต่หัวใจมีก็เขียนสุ่มๆไปอย่างนั้นเองจึงขออภัยด้วยคุณสมบัติของธุดงทั้งหลายไม่อาจพรนนาให้จบสิ้นลงได้เพราะเป็นธรรมที่ละเอียดสุข,ขุมมาก ทางสามารถทำให้ผู้รักใคร่ไฟใจปฏิบัติในทุดงสำเร็จได้ในคุณธรรมตั้งแต่ขั้นต่ำจนถึงขั้นอริยชนไม่นอกเหนือไปจากทุดงเหล่านี้เลยท่านอาจารย์มั่นเป็นอาจารย์ผู้นำบรรดาศิษย์พาดำเนินมาตลอดสายจนถึงววราสุดท้ายหมดกำลังแล้วจึงปล่อยวางพร้อมกับสังขารที่ติดแน่กับองค์ท่านฉะนั้นทุดงขวัตจึงเป็นธรรมจำเป็นสำหรับผู้มุ่งชำระกิเลสทุกประเภทภายในใจให้สิ้นไป จะทอดทุระว่าธุดงไม่ใช่ทำจําเป็นเสียไม่ได้แต่จะไม่ขออธิบายคุณสมบัติของธุดงแต่ละข้อว่ามีคุณค่าและความจําเป็นแก่เราอย่างไรบ้างกรณุณาท่านผู้สนใจพิจารณาตีแผ่เอาเองอาจได้ความละเอียดและเกิดประโยชน์แก่ตัวท่านเองมากกว่าผู้อื่นอธิบายให้ฟังเสียอีกผู้เขียนเคยพิจารณาและเห็นผลมาบ้างตามภาษานับแต่เริ่มออกปฏิบัติจนทุกวันนี้เท่าที่สามารถ เราเห็นว่าเป็นธรรมจาเป็นประจําตัวตลอดมาและตลอดไปท่านผู้มุ่งต่อความสิ้นกิเลสท,ทั้งประเภทที่หยาบโลนและประเภทที่ละเอียดสุดจึงไม่ควรมองข้ามทุดงไปโดยเห็นว่าไม่สามารถถอดถอนกิเลสได้ท่านพระอาจารย์มั่นเริ่มป่วยและเริ่มลาวัตวนเป็นครั้งสุดท้ายพอท่านจำภาษาวัดหนองผือปีที่สี่ผ่านไปแล้วตกหน้าแรงราวเดือนมีนาคมพศ2492 ทางจันทรกติจำได้ว่าเป็นวันขึ้นสิบ14เดือนส4เป็นวันสังขารท่านเริ่มแสดงอาการไม่สนิทที่จะครองขันต่อไปดังที่เป็นมาแล้ว79ปีวันนั้นเป็นวันที่ท่านเริ่มป่วยอันเป็นสาเหตุลุกลามไปถึงจุดสุดท้ายของสังขารที่ครองทัวมาเป็นเวลานานวันนั้นได้แสดงความสันสะเทินขึ้นมาแก่ขันทปัญจุกท่านและพระสงฆ์ในวงใกล้ชิด โดยเริ่มแรกมีไข้และไอผสมกันไม่มากนะักมีอาการรุมๆไปแทบทั้งวันทั้งคืนไม่ค่อยมีเวลาสางนับแต่วันแรกเป็นท่านแสดงออกเป็นอาการผิดปกติที่น่าวิตกด้วยแล้วทำให้คนดีไม่น่าไว้ใจเลยองค์ท่านทราบอย่างประจักษ์ไม่มีทางสงสัยว่าไข้คราวนี้เป็นไข้ครั้งสุดท้ายไม่มีทางหายได้ด้วยวิธีและยาขนานใดๆทั้งสิน้น ฉะนั้นท่านจึงพเพียงให้บรรดาศิทธิทราบตั้งแต่เริ่มแรกเป็นแจะไม่สนใจกับอยู่ยาอะไรเลยนอกจากแสดงอาการเป็นความรำคาญเวลามีผู้นำยาเข้าไปถวายให้ฉันทั้งนั้นโดยบอกว่าไข้นี้มันเป็นไข้ของคนแก่ซึ่งหมดความสืบต่อใดๆอีกแล้วไม่ว่ายาขนาดใดจะมาใส่จะไม่มีวันหายมีเพียงลมหายใจที่รอวันตายอยู่เท่านั้นเช่นเดียวกับไม้ที่ตายยืนต้น แม้จะรดน้ำปรวนดินให้ฟื้นเพื่อผลิดอกออกใบก็ไม่มีทางเป็นไปได้รออยู่พอถึงวันคน้นลม้ลมลงชมดินของมันเท่านั้นไข้ที่เริ่มเป็นอยู่เวลานี้ก็เป็นไข้ประเภทนั้นนั่นแหละจะผิดทันอะไรเล่าผมได้พิจารณาประจักษ์ใจแล้วแต่ไข้ย,ยังไม่เริ่มปรากฏนนฉะนั้นจึงได้เตือนหมู่เพื่อนเสมอว่าอย่าพาขนนนใจรีบเร่งทางความเพียรขณะที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ติดขัดอะไรจะได้ช่วยแก้ไขให้ทันกับเหตุการณ์อย่าให้ปิดพลาดและเสียเวลานานผมจะอยู่กับหมู่เพื่อนไปอีกไม่นานจะจากไปตามกฎของอนิจังที่เดินตามสังขารอยู่ทุกเวลาไม่ลดละอย่างไรก็ไม่เลยสามปีนี่เป็นคำที่เคยเตือนล่วงหน้ามาได้สามปีขอานี้แล้วจะให้ผมเตือนอย่างไรอีกจะพูดให้เคลื่อนจากที่แน่ใจอยู่แล้วนี้ไปไม่ได้งานของวัตจักรที่ทำบนร่างกายกจิตใจของคนละสัต์ เขาทำของเขาอยู่ทุกเวลานาทีนี้ก็เป็นงานครั้งสุดท้ายของเขาที่ทำอยู่บนร่างกายผมซึ่งจะเสร็จสิ้นไปภายในไม่กี่เดือนนี้จะให้เขาเปลี่ยนแปลงงานของเขาอย่างไรได้ดังนี้อาการท่านนับแต่วันเริ่มเป็นมีแต่ทรงกับสุดไปวันละเล็กละน้อยค่อยๆขยับไปโดยไม่สนใจกับอยู่ยาอะไรทั้งสิน้นเวลาถูกอาราธนาให้ท่านฉันยา รู้สึกท่านแสดงความรำคาญอย่างเห็นได้ชัดทุกๆครั้งที่ขอรบกวนแต่ทนคนหมู่มากไม่ไหวเพราะคนนั้นว่ายานั้นดีคนนี้ก็ว่ายานี้ดีฉันแล้วหายใครฉันแล้วมีแต่หายคันจึงอยากขออาราธนาท่านอาจารย์ได้โปรดเมตตาบ้างจะได้หายและโปรดบรรดาลูกศิษย์ลูกหาไปนานๆท่านเตือนเสมอว่ายาไม่เป็นประโยชน์กับไข้ของผมในครั้งนี้ มีแต่ฟืนเท่านั้นจะเข้ากันได้สนิทท่านพูดห้ามเท่าไรก็ยิ่งขอวิงวอนจึงได้ฉันให้เสียบ้างทีละนิดทีละหน่อยตามคําขอร้องของคนหมูมากพอไม่เสียใจนักว่าท่านทอดอะไรในสังขารเกินไปเมื่อข่าวว่าท่านป่วยไปถึงไหนใครทราบก็มาถึงทางนั้นทั้งพระทั้งคารวะพากันหลั่งไหลามาแทบทุกทิศทุกทางมิได้คำนึงว่าทางไกลหรือใกล้ หน้าแ้งหรือหน้าฝนผู้คนหลั่งไหลเข้าไปเยี่ยมท่านยิงฝ่าฝนที่ทั้งตกทั้งพรมเสียอีกบ้านหนองผืออยู่ในป่าและหุบเขาทั้งห่างไกลาจากถนนใหญ่สายอุดรสกลราวห้าร้อยถึงหกร้อยเซนมีได้สนใจว่าไกลและลำบากซึ่งโดยมากเดินกันด้วยเท้าเปล่าเข้าไปหาท่านนอกจากคนแก่ๆเดินไม่ไหวก็ว่าจ้างล้อเวียนเขาเข้า,ขาไปเฉพาะท่านเอง ชอบอยู่องค์เดียวเงียบๆตามอัธยาศัยแม้พระเนนก็ไม่อยากให้เข้าไปเกี่ยวข้องถ้าไม่จําเป็นจริงๆดังนั้นเมื่อมีผู้คนพระเนนเข้าไปเกี่ยวข้องมากๆรู้สึกขัดกับอัธยาศัยที่ท่านไม่เคยดําเนินมาจึงไม่อยากเกี่ยวข้องกับเรื่องใดๆทั้งสิน้นเพียงพระเนนซึ่งเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดภายในวัดท่านยังไม่ประสงค์ให้เข้าไปเกี่ยวข้องเลยแต่ความจําจเป็นมีก็จําต้องอนุโลมผ่อนผันเป็นบางการ แม้เช่นนั้นก็จำต้องระมัดระวังกันอย่างมากขณะเข้าไปเกี่ยวข้องท่านด้วยกิจธุระจำเป็นไม่ให้เข้าไปแบบสุมสี่สุมห้าตลอดข้อวัดที่ควรทําถวายท่านในเวลาจําเป็นต้องจัดพระเนนองค์ที่เห็นสมควรไว้ใจได้เป็นผู้จัดทําถวายเป็นครูคราวไปสิ่งที่เกี่ยวกับท่านต้องมีพระผู้อาโวโสและฉลาดพอควรเป็นผู้คอยควบคุมดูแลให้เห็นสมควรก่อนค่อยทําลงไปทุกกรณี พราะท่านอาจารย์เป็นผู้รอบคอบและละเอียดมากตามปกตินิสัยผู้เข้าไปเกี่ยวข้องจึงควรได้รับการพิจารณากพอสมควรเพื่อไม่ให้ขัดกับอัตยาสัยท่านซึ่งเป็นเวลาที่จําเป็นอย่างยิ่งเมื่อมีประชาชนพระเนนมาจากที่ต่างๆประสงค์จะเข้ากราบเยี่ยมท่านทางวัดต้องขอให้รออยู่ที่สมควรก่อนและมีพระผู้เคยปฏิบัติทางนี้เห็นเป็นการอันควรแล้ว เข้าไปกราบเรลียนให้ท่านทราบเมื่อท่านอนุญาตแล้วค่อยมาบอกให้เข้าไปและเมื่อมีพระในวัดองค์สมควรนำเข้าไปกราบท่านมีอะไรท่านก็แสดงโปรดท่านเหล่านั้นตามอธัธยาศัยพอสมควรแล้วก็พากราาปลาท่านออกมาการพาแขกเข้ากราบเยี่ยมท่านทางวัดได้ปฏิบัติอย่างนี้ตลอดมาและพาเข้ากราบเยี่ยมเป็นคราวๆไปตามแต่แขกมีมากน้อย ซึ่งมาในเวลาต่างกันเฉพาะพระอาจารย์ที่เคยเป็นลูกศิษย์ท่านมาแล้วและมีความสนิทกับท่านเป็นพิเศษก็เป็นเพียงไปกราบเรียนให้ท่านทราบวา่าท่านอาจารย์นั้นจะมากราบเยี่ยมเมื่อท่านอนุญาตแล้วก็เข้ากราบเยี่ยมและสนทนาธรรมกันตามอัธยาศัยทั้งสองฝ่ายอาการป่วยท่านค่อยเป็นไปเรื่อยๆไม่ผ่านพ้นรุนแรงแต่ไม่ค่อยเป็นปกติสุขได้ถ้าเป็นสงครามก็ออกแบบสงครามใต้ดิน ค่อยขยับเข้าทีละนิดทีละน้อยจนกลายเป็นสงครามไปทั่วดินแดนและกลายเป็นแดนยึดครองไปทั่วพิภพไม่มีส่วนเหลือเลยพอท่านซึ่งเป็นจุดหัวใจของส่วนรวมเริ่มป่วยลงเท่านั้นมองดูพระเนในวัดรู้สึกเศร้ามองทางอาการไม่ค่อยแช่มชื่นเบิกบานเหมือนแต่ก่อนมองดูหน้าตากันก็มองแบบเศร้าๆไม่ไม่ผ่องใสทางอาการตลอดการสนทนากาัน ก็ต้องยกเรื่องป่วยท่านอาจารย์ขึ้นสนทนาก่อนจะกระจายไปเรื่องอื่นๆแล้วก็ต้องมายุติกันที่เรื่องของท่านอีกแต่การให้อว่าสั่งสอนพระเนนท่านยังคงมีเมตตาอนุเคราะห์อยู่อย่างสม่ำเสมอมิได้ทอดทุระเป็นแต่เมื่อดดชี้แจงข้ออัดข้อทมให้ละเอียดละออดได้เต็มความเมตตาเหมือนแต่ก่อนเท่านั้นพออธิบายทมจบลงและชี้แจงจุดสงสัยของผู้เรียนถามเสร็จสิ้นลงแล้ว ก็สั่งให้เหลิกการไปประกอบความเพียรองค์ท่านเองก็เข้าพักผ่อนขณะที่ท่านแสดงธรรมปรากฏว่าไม่มีความไม่สบายแฝงอยู่เลยแสดงอย่างชะาช้าน่าเริงเสียงดังกังวานลักษณะาอาการอาธานเหมือนคนไม่ป่วยเป็นอะไรเลยการเร่งและเน้นหนักในธรรมเพื่อผู้ฟังก็เน้นลงอย่างถึงใจจริงๆไม่มีความสะทกสะทานใดๆปรากฏในเวลานั้น ทุกอาการที่แสดงออกเหมือนท่านไม่ได้เป็นอะไรเลยพอจบพานแสดงแล้วถึงจะทราบว่าอาการท่านอ่อนเพลียและต้องการพักผ่อนพอทราบอาการเช่นนั้นต่างก็รีบให้โอกาสท่านได้พักผ่อนตามอธัธยาศัยท่านเทศอัฏจันทร,ร์ครั้งสุดท้ายวันมาคบูชาเดือนสามเพนพศออ .2492 ก่อนท่านจะเริ่มป่วยเล็กน้อยวันนั้นท่านเริ่มเทศเวราสองทุ่ม จนถึงเวลาหกทุ่มเที่ยงคืนรวมเป็นเวลาสี่ชั่วโมงอำนาจธรรมที่ท่านแสดงในวันนั้นเป็นความอัศจรรย์ประจักษ์ใจของพระธุรงที่มารวมคันอยู่เป็นจำนวนมากโดยทั่วกันประหนึ่งโลกธาตับสนิทไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยปรากฏแต่กระแสธรรมท่านแผ่ครอบไปหมดทั่วไตรโลกธาตุโดยยกพระอรหันต์หนึ่งห้า 1, องค์ที่ต่างมาเองสู่ที่ประชุม ณพุทธสถานโดยไม่มีใครอาราธนานิมนต์หรือนัดแนขึ้นแสดงว่าท่านเป็นวิสุทธิบุคคลล้วนๆไม่มีคนมีกิเลสเข้าสับปนเลยแม้คนเดียวการแสดงอวาทปฏิโมกพระพยยุทธเจ้าทรงแสดงเองเป็นวิสุทธิอุโบสถคือ,อโบสถใน่าำกลางแห่งบุคคลผู้บริสุทธลิล้วนๆไม่เหมือนพวกเราซึ่งแสดงปฏิโมกใน่ามกลางแห่งบุคคลผู้มีกิเลสล้วนๆ ไม่มีบุคคลผู้สิ้นกิเลสสับปนอยู่เลยแม่คนเดียวฟังแล้วน่าสลดสังเวชอย่างยิ่งที่พวกเราก็เป็นคนผู้หนึ่งหรือเป็นพระองค์หนึ่งในความเป็นศักยบุตรของพระองค์อ,องค์เดียวกันแต่มันเป็นเพียงชื่อไม่มีความจริงแฝงอยู่บ้างเลยเหมือนคนที่ชื่อว่าพระบุญเนนบุญและนายบุญนางบุญแต่เขาเป็นคนขี้บ้าพากแต่โทษและอาบัตใส่ตัวแทบก้าวเดินไปไม่ได้ สมัยโน้นท่านทําจริงจึงพบแต่ของจริงพระจริงทําจริงไม่ปลอมแปลงตกมาสมัยพวกเรากลายเป็นมีแต่ชื่อเสียงเรื่องนามสูงส่งจดพระอาทิตย์พระจันทร์แต่ความทำต่ำยิ่งกว่าขุมนรกเวจี v G, แล้วจะหาความดีความจริงความบริสุทธิ์มาจากไหนเพราะสิ่งที่ทำมันกลายเป็นงานพอกพูนกิเลสและบาปก,กรรมไปเสียมากมิได้เป็นงานถอดถอนกิเลสให้สิ้นไปจากใจ แล้วจะเป็นวิสุทธิบสุดขึ้นมาได้อย่างไรกันโปรดมาเอาแต่ชื่อเสียงเพียงว่าตนเป็นพระเป็นเนนแล้วก็ลืมตัวโม่แต่ยกว่าตนเป็นผู้มีศีลมีธรรมแต่ศีลธรรมแท้จริงของพระของเนนตามพระอุบาทของพระองค์แท้นั้นคืออะไรก็ยังไม่เข้าใจกันเลยถ้าเข้าใจในอวาทปฏิโมกข์ท่านสอนว่าอย่างไรนั่นแหละคือองค์ศีลองค์ธรรมแท้ท่านแสดงย่อเอาแต่ใจความว่า,วา การไม่ทำบาปทั้งโปรงหนึ่งการยังกุศลคือความฉลาดให้ถึงพร้อมหนึ่งการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้วหนึ่งนี่แหละเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายการไม่ทำบาปถ้าทางกายไม่ทำแต่ทางวาจาก็ทำอยู่ถ้าทางวาจาไม่ทำแต่ทางใจก็ทำและสั่งสมบาปเป็นอย่างข้ามจนถึงเวลาหลับพอตื่นจากนอนก็เริ่มสั่งสมบาปต่อไปจนถึงขนาดหลับอีก เป็นอยู่ทํานองนี้โดยไม่ได้สนใจคิดว่าตัวทําบาปหรือสั่งสมบาปเลยแม้เช่นนั้นยังหวังใจอยู่ว่าดตนมีศีลมีธรรมและคอยเอาแต่ความบริสุทธิ์จากความมีศีลมีธรรมที่ยังเหลือแต่ชื่อนั้นฉะนั้นจึงไม่เจอความบริสุทธิ์ปรับเจอแต่ความเศร้ามองวุ่นวายภายในใจอยู่ตลอดเวลาทั้งนี้ก็เพราะตนแสวงหาสิ่งนั้นก็ต้องเจอสิ่งนั้นถ้าไม่เจอสิ่งนั้นจะให้เจออะไรเล่า คนเราแสวงหาสิ่งใดก็ต้องเจอสิ่งนั้นเป็นธรรมดาเพราะเป็นของมีอยู่ในโลกสมมติอย่างสมบูรณ์ที่ท่านแสดงอย่างนี้แสดงโดยหลักธรรมชาติของศีลธรรมทางด้านปฏิบัติเพื่อนักปฏิบัติได้ทราบอย่างถึงใจลำดับต่อไปท่านแสดงสมาธิปัญญาตลอดวิมุตติหลุดพ้นอย่างเต็มภูมิและเปิดเผยไม่ปิดบังลี้ลับอะไรเลยในวันนั้นแต่จะไม่ขออธิบายเพราะเคยอธิบายและเขียนลงบ้างแล้ว ขณะนั้นผู้ฟังทั้งหลายนั่งเงียบเหมือนหัวต่อตลอดกันไม่มีเสียงอะไรรบกวนธรรมที่ท่านกําลังแสดงอย่างเป็นที่เลยตอนสุดท้ายแห่งการแสดงธรรมท่านพูดทนองผู้ที่วัเจดีหลวงจงังหวัดเชียงใหม่ว่าการนี้เทศซ้ําเท่าต่อไปจะไม่ได้เทศทนองนี้อีกแล้วก็จบลงคํานั้นได้กลายเป็นความจริงขึ้นมาดังท่านพูดไว้นับแต่วันนั้นแล้วท่านไม่ได้เทศทนองนั้นอีกเลย ท้งเนื้อธรมและการแสดงนานๆผิดกับครั้งนั้นอยู่มากหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนท่านเริ่มป่วยกระสอกกระแสะเรื่อยมาจนถึงวาระสุดท้ายแห่งขันเสียจนได้แม้ท่านจะได้รับความลำบากทางขันเพราะโรคภัยเบียดเบียนจนสุขภาพสุดลงเป็นลำดับก็ตามแต่การบินทบาทฉันใหบาทและฉันมือเดียวที่เคยดำเนินมาท่านก็ยังอุตสาห์ประคองของท่านไปไม่ยอมลดละปล่อยวาง เมื่อไม่สามารถไปสู่สายบินธบาทได้ท่านก็พยายามไปเพียงครึ่งหมู่บ้านแล้วกลับวัดต่อมาญาติโยมและพระอาจารย์ทั้งหลายเห็นท่านลำบากมากก็ปรึกษากันตกลงขอรัธนานิมนต์ท่านไปแค่ประตูวัดแล้วกลับถ้าจะขอรัธนาท่านไว้ไม่ให้ไปเลยท่านไม่ยอมโดยให้เหตุผลว่าเมื่อยังพอไปได้อยู่ต้องไปฉะนั้นจำต้องอนุโลมตามท่านไม่ให้ขัดอัธยาศัย ท่านเองก็พยายามไปไม่ยอมลดละความเพียรเอาเลยจนไปไม่ไหวจริงๆท่านยังขอบินธบาตบนสาราโรงฉันพยายามจนลุกเดินไม่ได้จึงยอมหยุดบินธบาตแม้เช่นนั้นยังขอฉันให้บาดและฉันมือเดียวตามเดิมเราคนดีต้องอนุโลมตามความประสงค์ท่านทุกระยะไปด้วยความอัศจรรย์นในความอดทนของนักปราชาชาในมายอมทิ้งลวดลายที่เคยเป็นนักต่อสู้ให้กิเลสยื้อแย่งแข่งดีได้เลย ถ้าเป็นพวกเราน่ากลัวจะถูกหามลงมาชั้นจังหันนะับแต่วันเริ่มรู้สึกว่าไม่สบายซึ่งเป็นที่น่าอับอายกิเลสที่คอยหัวเราะเยาะคนไม่เป็นท่าอยู่ตลอดเวลาที่มาน,นอนคอยเฉียงให้กิเลสสับฟันหันแหลกอย่างไม่มีชินดีอันเป็นที่น่าสังเวชเอานักหนาถ้ายังรู้สึกเสียดายเราซึ่งเป็นคนทั้งคนที่คอยจะเป็นเขียงให้กิเลสสับฟันก็ควรเระลึกถึงปริปทาของท่านอาจารย์ม่านตอนนี้ไว้บ้าง ผื่อได้ยึดมาเป็นเครื่องมือป้องกันตัวในการต่อสู้กับกิเลสจะไม่กลายเป็นเขียงให้มันหมดทั้งตัวยังพอมีเครื่องหมายสตับุรุษพุทธบริษัทติดตัวอยู่บ้างอาการท่านรู้สึกหนักเข้าโดยลําดับจนคนดีที่เกี่ยวข้องไม่พากันนิ่งนอนใจได้ตอนกลางคืนต้องจัดวาระการคอยรักษาท่านอย่างลับๆคราวลระสามสี่องค์เสมอแต่ไม่ได้เรียนให้ท่านทราบนอกจากท่านจะทราบทางภายในโดยเฉพาะเท่านั้น ทั้งนี้เกรงว่าท่านจะห้ามไม่ให้ทำโดยเห็นว่าเป็นภาระกังวลวุ่นวายเกินไปพระเนนที่อยู่รักษาท่านตามวาระก็ให้อยู่ใต้ถุนกุฎีท่านอย่างเงียบเมียบวาระละสองสามชั่วโมงตลอดรุ่งทุกคืนซึ่งเริ่มแต่ยังไม่เข้าพรรษาพอเห็นอนาการท่านหนักมากก็ปรึกษากันแล้วกราบเรียนขอถวายความปลอดภัยให้ท่านโดยมาขอนั่งสมาธิภาวนาที่เฉลียงข้างนอกกุฎีท่านคราวละสององค ท่านก็อนุญาตจึงได้จัดให้พระอยู่บนกุฏิท่านครั้งละสององค์อยู่ใต้ถุนสององค์ตลอดไปไม่ให้ขาดได้นอกจากพระที่จัดเป็นวระไว้ประจําแล้วยังมีพระในวัดมาหอบๆลมองๆคอยสังเกตการอยู่เสมอไม่ได้ขาดตลอดคืนพอออกภรษาแล้วพระและครูบาอาจารย์ที่จำมาษาอยู่ในที่ต่งตางๆก็ทยอยกันมากราบเยี่ยมและปฏิบัติท่านมากขึ้นเป็นลําดับอาการท่านรู้สึกหนาะข้าทุกวันไม่น่าไว้ใจ ท่านจึงได้ประชุมเตือนบนนรรดาสินให้ทราบในการที่จะปฏิบัติต่อท่านด้วยความเหมาะสมว่าการป่วยของผมชวนถึงวาระเข้าทุกวันจะพากันอย่างไรก็ควรคิดเสียแต่บัดนี้จะได้ทันกับเหตุการ์ผมน่าต้องตายแน่นอนในคราวนี้ดังที่เคยพูดไปแล้วหลายครั้งแต่การตายของผมเป็นเรื่องใหญ่ของสัตว์และประชาชนทั่ว,วไปอยู่มากด้วยเหตุนี้ผมจึงเผียงท่านทั้งหลายให้ทราบว่าผมไม่อยากตายอยู่ที่นี่ ถ้าตายที่นี่จะเป็นการกระเทือนนักทำลายชีวิตสัตว์ไม่น้อยเลยสําหรับผมตายเพียงคนเดียวแต่สัตว์ที่จะพลอยตายเพราะผมเป็นเหตุนั้นมีจำนวนมากมายเพราะคนจะมามากทั้งที่นี้ไม่มีตลาดแลกเปลี่ยนซื้อขายกันน่าแต่ผมบวชมาไม่เคยคิดให้สัตว์ได้รับความลำบากเดือดร้อนโดยไม่ต้องพูดถึงการฆ่าเขาเลยมีแต่ความเมตตาสงสารเป็นพื้นฐานของใจตลอดมาทุกเวลาได้แผ่เมตตาจิต อุทิส่วนกุศลแก่สัตว์ไม่เลือกหน้าโดยไม่มีประมาณตลอดมาเวลาตายแล้วจะกลายเป็นสตรูคู่เวรแก่สัตว์ให้เขาล้มตายลงจากชีวิตที่แสนรักสง,งวนของแต่ละตัวเพราะผมเป็นเหตุเพียงคนเดียวนั้นผมทําไม่ลงอย่างไรขอให้นําผมออกไปตายที่สกลนครเพราะที่นั้นเขามีตลาดอยู่แล้วคงไม่กระเทือนชีวิตของสัตว์มากเหมือนที่นี่เพียงผมป่วยยังไม่ถึงตายเลยผู้คนพระเนนก็พากันลังลายมาไม่หยุดหย่อน และนับวันมากขึ้นโดยลำดับซึ่งพอเป็นพยานอย่างประจักษ์แล้วยิ่งผมตายลงไปผู้คนพระเนนจะพากันมามากเพียงไรขอได้พากันคิดเอาเองเพียงผมคนเดียวไม่คิดคำนึงถึงความทุกข์เดือดร้อนของผู้อื่นเลยนั้นผมตายได้ทุกการสถานที่ไม่อาลัยเสียดายร่างกายอันนี้เลยเพราะผมได้พิจารณาสร้างเรื่องของมันตรอโทษถึงแล้วว่าเป็นเพียงส่วนผสมแห่งธาตุรวมกันอยู่ชั่วระยะการ แล้วก็แตกทําลายลงไปสู่ธาตุเดิมของมันเท่านั้นจะมาอะไราเสียดายหาประโยชน์อะไรเท่าที่พูดนี้ก็เพื่อความอนุเคราะห์สัตว์อย่าให้เขาต้องมาพร้อมกันตายเป็นป่าช้าผีดิบวางขายเกลื่อนอยู่ตามริมถนนทนทางอันเป็นที่หนาสมเพชเ,เวทนาเอานักหนาเลยซึ่งยังไม่สุดวิสัยที่จะควรพิจารณาแก้ไขได้ในเวลานี้ฉะนั้นจึงขอให้รีบจัดการให้ผมได้ออกไปทันกับเวลาซึ่งที่ยังควรอยู่ในระยะนี้ เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ที่รอตายตามผมอยู่เป็นจำนวนมากให้เขาได้มีความปลอดภัยในชีวิตของเขาโดยทั่วกันหรือใครมีความเห็นอย่างไรก็พูดได้ในเวลานี้ทางพระและญาติโวมรวมฟังกันอยู่เป็นจำนวนมากไม่มีใครพูดขึ้นมีแต่ความสงบเงียบแห่งบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความผิดหวงังดังบทธรรมท่านว่ายามปิดช่างนละปติตัมปิดดุข,ขังปราถนาไม่สมหวังย่อมเป็นทุกข์ คือท่านจะอยู่วัดน้องเผือก็ต้องตายจะออกไปสกลนอครก็ต้องตายไม่มีหวังทางนั้นที่ประชุมจึงต่างคนต่างเงียบหมดทางแก้ไขทุกประตูจึงเป็นอันพร้อมกันยินดีและตกลงตามความเห็นถ้าความประสงค์ท่านที่แรกญาติโยมบ้านน้องเผือทั้งบ้านแสดงความประสงค์ว่าขอให้ท่านตายที่นี่เขาจะเป็นผู้จัดการศพท่านเองแม้จะทุกจนค้นแค้นแสนเข็นเพียงแลว้วก็ตาม แต่ศรัทธาความเชื่อเลื่อมสายในครูอาจารย์ไม่ได้จนยังมีเต็มเปี่ยมในสันดานจึงขอจัดการศพท่านจนสุดความสามารถขาดดินไม่ยอมให้ใครดูหมิ่นเหยียดหยามว่าชาวบ้านน้องผือไม่มีความสามารถเผาศพท่านอาจารย์เพียงองเดียวก็ไม่ไม่ปล่อยให้เขาเอาท่านไปทิ้งเสียที่อื่นดังนี้ไม่ให้มีอย่างไรก็ขอพร้อมกันทั้งบ้านมอบกายถวายชีวิตต่อท่านอาจารย์องค์เป็นสรณะของชาวบ้านหน้องผือจนหมดลมหายใจ ไม่ยอมให้ใครเอาท่านไปไหนจนกว่าชาวหนองผือไม่มีลมหายใจครองขันแล้วจึงจะยอมให้เอาท่านไปแต่พอได้ยินคําท่านให้เหตุผลโดยทําแล้วก็พากันแสดงความเสียดายโดยพูดอะไรไม่ได้จําต้องยอมทั้งที่มีความเลื่อมใสและอะไรเสียดายท่านแทบใจจะขาดปราศจากลมหายใจในขณะนั้นจึงเป็นที่น่าเห็นใจพี่น้องชาวหนองผือเป็นอย่างยิ่ง และขอจารึกเหตุการณ์คือความเสียสละอย่างถึงเป็นถึงตายเพื่อถวายบูชาท่านอาจารย์ครั้งนี้ไว้ในหาถายของผู้เขียนในนามท่านโบอ่านทั้งหลายด้วยซึ่งคงจะมีความรู้สึกต่อพี่น้องชาวหนองผือเช่นเดียวกันวันประชุมนั้นมีครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่หลายท่านที่เป็นลูกศิษย์ท่านมาร่วมด้วยท่านอาจารย์เองเป็นผู้ชี้แจงเรื่องที่ไม่ควรให้ท่านอยู่วัดหนองผือต่อไปด้วยเหตุดังที่เขียนผ่านมาแล้วเมื่อทั้งฝ่ายพระสงฆ์และฝ่ายชาวบ้าน ท,ทราบคำชี้แจงจากท่านในที่ประชุมด้วยกันและไม่มีใครคัดค้านแล้วก็ตกลงการทําแค่สําหรับถามท่านออกจากวัดหนองผือไปสุพรรณครวันที่กลายเป็นวันมหาเศร้าโศกโลกวันไหวเพราะความวิโยคพลัดพรากจากสิ่งที่รักเลื่อมใสสุดจิตสุดใจก็ได้ระเบิดขึ้นแก่ชาวบ้านชาววัดอย่างสุโจดกันไว้ได้นั้นคือวันที่ประชาชนญ,ญ,ญาติโยมและพระสงฆ์จำนวนมากเตรียมแคร่มารอรับท่านอาจารย์ที่บันไดกุฎี หลังจากฉันเสร็จแล้วพร้อมกันเตรียมจะหาท่านออกไปสุพรรณครจุดนี้เป็นจุดที่เริ่มระเบิดหัวใจพี่น้องชาวหนองผือทั้งบ้านใกล้บ้านไกลที่ต่างมาแสดงความหมดหวังครั้งสุดท้ายในบริเวณนั้นตลอดพระสงฆ์สามเณรเป็นจำนวนมากทั้งสองฝ่ายต่างเกิดความสลดสังเวชน้ำตาไหลาซึมเป็นจุดแรกจุดที่สองขณะที่พระอาจารย์ทั้งหลายพยุงท่านอาจารย์ลงมาจากกุดีเพื่ออาราธนาขึ้นสู่แคร และเตรียมเคลื่อนที่นี้เป็นตอนที่ปล่อยความเลื่อมสายอะไรรักสุดประมาณที่อัดอั้นตันใจอยู่ภายในออกมาอย่างเต็มที่ทั้งหญิงทั้งชายตลอดพระเนนก็อดกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้จนต้องปล่อยให้เป็นไปตามความโศกาดูในขณะนั้นแม้ผู้เขียนเองซึ่งยังจะติดตามท่านออกไปด้วยก็ยังอดแสดงความไม่เป็นท่าออกมาไม่ได้เมื่อเห็นบรรยากาศเต็มไปด้วยความซบเซาเหงาหงอยอยู่รอบด้านทั้งเสียงร้องไห้สังเสีย ทั้งคําขอร้องอาราธนาวิงวอนท่านอาจารย์ขอให้ออกไปหายโรคหายภัยจะได้ออกไปล้มหายตายจากทาลายซากจากพวกญาติโยมที่กําลังรอคอยอยู่ด้วยความโศกสันกันแสงสุดที่จะอดกลั้นได้แทบหัวอกจะแตกตายอยู่แล้วเวลานี้ขอท่านในเมตตาสงสารสัตว์มากๆเพราะเห็นเกิดความยากจนบ้างเถิดที่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดทุกข์มากแทบเหลือทนครั้งนี้ เพราะสมบัติอรุณค่าที่เคยอุปถากรักษามาเป็นเวลาหลายปีได้หลุดมือพลัดพรากจากไปสุดวิสัยที่จะกั้นกลางไว้ได้เสียงร้องไห้รำพันด้วยความระทมขมขื่นราวกับคลื่นทะเลไหลซัดเข้ามาท่วมทับหัวใจตามรายทางที่ท่านผ่านไปคนทั้งบ้านทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กและผู้ใหญ่เหมือนจะถึงความมืดมิดปรชีพไปตามท่านกันทั้งบ้านตลอดต้นไม้ใบหญ้าที่ไม่มีวิญญ,ญาณรับรู้อะไรเลย ก็เป็นประหนึ่งยุบยอดกรอบเกลี่ยไปตามๆกัน